มีคนอยู่สองคน ซึ่งเขาทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันและรักกันมากๆ กำลังเดินทางอยู่ท่ามกลางทะเลทราย และในขณะนั้นเอง เขาทั้งสองเกิดทะเลาะกัน และขณะเดียวกันนั้น คนหนึ่งก็ได้ตบหน้าอีกคนหนึ่ง เพื่อนที่โดนตบนั้นรู้สึกเจ็บ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา ซึ่งสิ่งที่เขาทำคือ เขาได้เขียนสิ่งที่เกิดขึ้นลงเป็นพื้นทรายว่า วันนี้เพื่อนที่ฉันรักที่สุด ได้ตบหน้าของฉัน ทั้งสองยังคงก้าวเดินต่อไปจนไปเจอแหล่งน้ำแห่งหนึ่ง และพวกเขาดีใจมากและตัดสินใจที่จะอาบน้ำที่นั่น แต่โชคไม่ดีเพื่อนที่ถูกตบและเจ็บว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นและกำลังจะจมน้ำ ทันใดนั้นเพื่อนอีกคนก็มองเห็นและรีบวิ่งเข้าไปช่วยชีวิตของเขาไว้ และเมื่อเขาหายตกใจเขาก็ได้เขียนข้อความลงบนก้อนหินว่า วันนี้เพื่อนรักของฉันได้ช่วยชีวิตฉันเอาไว้ เพื่อนที่ได้ทั้งช่วยชีวิตแล้วก็ตบหน้าของเขาก็ได้ถามเขาว่า ทำไมหลังจากที่ฉันทำให้เธอเจ็บ แล้วเธอจึงเขียนลงบนทราย และตอนนี้ทำไมเขียนลงบนก้อนหินล่ะ เพื่อนอีกคนก็ยิ้มแล้วก็ตอบกลับไปว่า เมื่อเพื่อนทำเราเจ็บ เราควรที่จะเขียนมันลงบนพื้นทราย ที่ที่สายลมแห่งการให้อภัย สามารถทำให้มันเลือนหายไปได้ และเมื่อมีบางสิ่งดีๆเกิดขึ้น เราควรที่จะสลักมันบนก้อนหินแห่งความทรงจำของหัวใจ ที่ที่ที่ลมไม่สามารถที่จะพัดและลบมันออกไปได้